ฮ่าฮ่าฮ่า ดวงตกตำแหน่งที่ดีอำนาจบารมีปู่เสือ สิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านเหมือนรู้สึกฮึกเหิมรู้สึกมีอำนาจ ราศีเมถุนดวงชะตาเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสุขสมสมหวังดังใจหมาย ปู่เสือปกปักคุ้มครองรักษา ท่านเชื่อหรือไม่ว่าดวงเสือนอนกินเกิดขึ้นกับโชคชะตาของท่านแล้ว เขาเรียกว่าสุขสบายนอนนั่งหัวเราะให้แช่มชื่นไป ฮ่าฮ่าฮ่า ประสบความสำเร็จสุขสม คนมันมีความสุขมีกินมีใช้มีเงินให้นับมีทองให้ใส่ ชาวราศีเมถุนเสือนอนกินชัดๆนั่งหัวเราะไปเลยฮ่าฮ่าฮ่า ปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดบารมีปู่เสือหนุนนำดวงชะตาตกตำแหน่งร่ำรวย จะทำอะไรก็ราบรื่นมีคนประเคนมาให้ มีคนนวดคนประจบประแจงคนเอาอกเอาใจ พูดจาหวานอ่อนหยดย้อย ทำให้ท่านรู้สึกแช่มชื่นราบรื่นมีสาวๆล้อมรอบมีหนุ่มๆมา พูดคุยเจรจา ต่อรองการงานการเงินความรัก มีเกณฑ์ได้แต่งงาน เสือนอนกินสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินเป็นผู้มีบุญแต่มีข้อเสียอยู่หนึ่งอย่าง ข้อเสียคือเหมือนนกอยู่ในกรงทอง ท่านทำอะไรท่านจะออกไปไหนไม่ได้ไม่งั้นมันจะเสียงานใหญ่ นี่แหละครับคือรวยแต่ว่าใช้เงินไม่ได้ นะครับน่าสงสารคนรวยนะใช้เงินไม่ได้ ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง คนเกิดวันจันทร์ตกตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนาไม่ใช่เพื่อนเล่น เป็นคนมีบุญกุศลวาสนามาเกิด ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ความแข็งแกร่งบังเกิดในโชคชะตา ธุรกิจการงานการเงินจะร่ำรวยพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดี ชะตาชีวิตตกตำแหน่งความร่ำรวย แสงสว่างบังเกิดขึ้นกับท่านเมื่อถึงเวลา เมื่อถึงเวลาจะรวยใครก็ฉุดไม่อยู่ เทวดาฟ้าดินดึงเอาไว้ก็ดึงไม่อยู่เพราะว่าบุญกุศลวาสนาไม่มีใครสู้ได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาปัญหาต่างๆมีเอาไว้แก้มีเอาไว้เพื่อปะทะ ใครบางคนที่เข้ามากลั่นแกล้งในโชคชะตาของท่าน ท่านจะสามารถต่อสู้ต่อกรกับเขาได้ ในโชคชะตาจะมีข่าววิวาเข้ามาเรื่อยๆทำให้รู้สึกว่าตนเองเมื่อไหร่จะแต่งกับเขาบ้าง ด้วยบุญกุศลวาสนา ความจิตใจที่แช่มชื่นของท่านเป็นคนอบอ้อมอารีเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่น เป็นคนที่ให้แล้วไม่คิดหวังผลตอบแทน แต่ให้ไปกับใครก็บ่งบอกถึงโชคชะตาทำบุญกับคนไม่ขึ้น การต่อสู้ประหัตประหารกับใครบางคนบ่งบอกถึงโชคชะตาที่มีอำนาจบารมีวาสนา การที่ท่านรู้สึกความตั้งมั่นเอาจริงเอาจังแต่บางครั้งก็รู้สึกท้อถอย ที่ท่านรู้สึกท้อถอยบ่งบอกถึงชะตาชีวิตตกตำแหน่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ในเรื่องปัญหาทางภาวะจิตใจ แต่ยังไงก็แล้วแต่อยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดีท่านจะต้องต่อสู้แข่งแย่งชิงดีคนที่เข้ามาเป็นศัตรูกับท่านจะแพ้พ่ายอำนาจบารมีวาสนาเข้ามาจัดเต็ม สิ่งต่างๆบังเกิดในโชคชะตาท่านจะรับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมาย ข้าไม่ใช่เพื่อนเล่นเอง กับปัญหาต่างๆเรื่องโชคร้ายจะไม่เข้ามา ถ้าท่านรู้สึกฮึกเหิมด้วยอำนาจบารมี เริ่มประดิษฐ์ประดอยตั้งแต่ชะตาชีวิตเริ่มต้น เป็นไปได้ด้วยดีประสบความสำเร็จข่าวดีจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ดวงชะตาตกตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนา ท่านจะสุขสมหวังดังใจหมาย จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จะรับทรัพย์โดยโชคถูกรางวัลใหญ่ เป็นเศรษฐีเงินล้านไม่มีอะไรแน่นอน นะครับโชคชะตาของท่านจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีดวงใหญ่เกิดขึ้นในโชคชะตาแต่ใจใหญ่ก็ตามติดมาด้วย ด้วยเป็นคนใจถึงใจเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ นะครับเขาเรียกว่ากล้าได้กล้าเสียนะครับร้ายมาร้ายกลับเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงชะตาของท่านไม่ธรรมดา นะครับบุญกุศลวาสนากำลังจะส่งเสริมหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดี ความสุขสมหวังดังใจหมายร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองประสบความสำเร็จ ความรุ่งโรจน์ราบรื่นเป็นไปได้ดีเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงถึงใจถึงนะครับเกิดขึ้นนะครับอำนาจบารมีวาสนาท่านจะต้องยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี นะครับคอยเลี้ยงเลี้ยงดูครอบครัวนะครับปกปักคุ้มครองรักษาคนในครอบครัวให้แคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านก็ต้องดูแลลูกน้อง ด้วยเป็นคนบุญกุศลวาสนาใหญ่ ใจใหญ่ใจถึงเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารแบบนี้เป็นนายคนเจ้าคนนายคนได้สบาย ดวงชะตาของท่านนะครับมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมชิงไหวชิงพริบต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา เป็นเรื่องปกติของโชคชะตาเพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านควรที่จะต้องจัดแจงตามแบบแผนประเพณีให้ถูกต้องตามแบบแผน ถ้าทำผิดแล้วท่านก็เคยได้ยินคนยิ่งมีบารมีมาก ก็ยิ่งมีข้อห้ามมาก ข้อห้ามสิ่งต่างๆที่จะทำให้ดวงชะตาท่านจากดีก็กลายเป็นร้าย ครับเพราะฉะนั้นจงทำดี ทำดีก็จะได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปรับทรัพย์โดยโชคเจริญรุ่งเรือง จุแรงอำนาจบารมีวาสนาด้วยอำนาจบารมีวาสนาที่ท่านได้มาตั้งแต่อดีตชาติ จะมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านดวงเปิดรับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสมหวังดังใจหมายจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองดวงชะตาของท่านค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ว่าด้วยอำนาจของท่าน จะจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างเขาเรียกว่าแซงทางโค้ง ทุกสิ่งทุกอย่างใครจะเข้ามาแข่งขันใครจะเข้ามาเจรจาใครจะเข้ามาต่อรองท่านจะได้เปรียบ ท่านจะได้ต่อรองได้เปรียบ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆท่านก็ไม่ควรที่จะต้อง จัดการกับใครบางคนนะครับควรที่จะต้องมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาให้แก่ผู้คนเยอะแยะมากมาย เพราะว่าดวงชะตาของใครเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่ก็ต้องเมตตาเด็ก อย่ามาคิดว่าจะมาดูถูกหรือว่าจะเหยียดหยามใครบางคนไม่ได้เด็ดขาด บอกได้เลยว่าดวงชะตาแบบนี้มันมีอำนาจ ท่านต้องจัดแจงให้เป็นท่านต้องเป็นคนดี นะครับดุปังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านท่านมีเกณฑ์เดินทางโยกย้ายไปต่างประเทศ อำนาจบารมีวาสนาท่านอยู่แดนไกล จะไม่มีใครสามารถขัดขวางอำนาจของท่านได้ ดวงชะตาดุดัน นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา สิ่งที่ท่านคาดหวังเอาไว้นะครับจะพูดคุยจะเจรจาจะต่อรองจะซื้อขายที่ดิน ก็จะได้สมหวังเป็นไปตามนั้น จะมีความสุขด้วยบารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณปกปักคุ้มครองรักษา เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินคู่ครองจะสมหวังดังใจหมายจะเจอคนที่ใช่ คนที่มีอำนาจบารมีวาสนาจะเข้ามาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่าน ส่งเสริมให้ท่าน หรือว่าจะเป็นแม่ซื้อนะครับหรือว่าจะเป็นคนที่เป็นแม่สื่อนะครับต่อรองเจรจานะครับทำให้ท่านสมหวังทางด้านเรื่องความรัก สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้วคนเกิดวันนี้ ดวงชะตาร่ำรวยบ้าบิ่น อำนาจบารมีวาสนาเงินทองไหลมาเทมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาทำอะไรก็ประสบความสำเร็จความเจริญสองแขนของท่านจะสร้างอะไรก็สมหวังสองตาของท่านมองเห็นสิ่งใดก็เจริญรุ่งเรืองสิ่งนั้นงอกงามไปไหนก็มีแต่คนรักมีแต่คนเมตตามีแต่คนเอ็นดูดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งชะตาที่ดีเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินไปไหนก็มีแต่คนรักทำอะไรก็จะไม่มีติดขัดเจริญรุ่งเรืองนะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน บุญกุศลวาสนามันเร่งทำบุญทำต่อไปเรื่อยๆอย่าไปติดขัดใครรวยหมดบุญเมื่อไหร่จะรู้เอง ทุกสิ่งทุกอย่างมันเร่งทำบุญเงินทองเก็บให้ตั้งมั่นสร้างบุญสร้างบุญสร้างกุศลสร้างไปเรื่อยๆอย่าไปสนใจใครจะพูดอะไรก็อย่าไปสนใจทำคุณงามความดีอยู่ในศีลธรรมศีลห้าครบถ้วนบริบูรณ์ ตั้งจิตตั้งใจนั่งกรรมฐานทำจิตใจให้แน่วแน่เพราะดวงของท่านเทพหนุนนำดวงชะตาอยู่ ความสุขความเจริญจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง สิ่งดีๆจะบังเกิดรับทรัพย์รวยโชค เจริญรุ่งเรืองตกตำแหน่งการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาดวงชะตาท่านรวยแรงเป็นเศรษฐีเงินล้าน พลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีๆเจริญรุ่งเรืองทุกสิ่งทุกอย่างองค์เทพต่างๆปกปักคุ้มครองรักษา รีบรวยครับอย่ารอช้าคนเกิดวันนี้ดวงเฮงดวงปังรีบรวย ความประสบความสำเร็จแช่มชื่นสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาของท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เทวดาปกปักคุ้มครองรักษา สิ่งต่างๆเรื่องดีๆกำลังจะเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นลาภลอย เงินทองทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามา จะค่อยๆเข้ามาคืบคลานเข้ามาเรื่อยๆ เงินทองต่างๆโชคลาภท่านควรที่จะต้องเก็บสะสม เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันมาในช่วงนี้ ความประสบความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน การต่อสู้แข่งแย่งชิงตีในโชคชะตา ความสมดุลในครอบครัว การงานการเงินจะประสบความสำเร็จ ใครบางคนจะนำพาโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเป็นคนที่อายุเยอะกว่า อาจจะแนะนำเรื่องราวต่างๆนะครับผม แต่ก็ไม่แน่นอนนะว่าคนอายุน้อยกว่าจะไม่นำพา ทุกสิ่งทุกอย่างเพศตรงข้ามจะหนุนนำดวงชะตา พลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ความสุขความเจริญบังเกิดขึ้นกับโชคชะตาท่าน ด้านซ้ายสามดาบ ด้านขวาสามดาบ โดนบีบคั้นในดวงชะตา การหนีความตึงเครียด การแก้ปัญหา การปลดล็อก เกิดขึ้นในโชคชะตา แต่ยังไงก็แล้วแต่ดวงของท่านช่างมีความสุข ช่างสดใส ร่าเริงแจ่มใส ความสุขประสบความสำเร็จนะครับ สิ่งดีๆจะบังเกิด เพราะฉะนั้นถ้าท่านรู้สึกว่าสิ่งต่างๆมันไม่ดีอยู่ ขอให้ท่านยิ้มเข้าไว้ครับ ยิ้มนี่แหละจะชนะทุกสิ่งทุกอย่าง ความสดใสร่าเริงแจ่มใสจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่าน ความสุขความเจริญเทวดาท่านชอบ ท่านชอบคนร่าเริงแจ่มใส ถึงแม้ท่านจะมีปัญหา ท่านสวดคาถาเงินล้าน ปัดเป่าสิ่งอัปมงคลไปหมดไปสิ้น ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ความประสบความสำเร็จนะครับพลิกผันเจริญรุ่งเรืองนะครับ เหมือนกับธงที่ปักเทียนชัยนะครับ บรรลุผลทำให้เกิดความพึงพอใจเกิดขึ้นในโชคชะตา ผู้ที่ให้นะครับเยื่อยุนะครับ มีพลังอันยิ่งใหญ่ชีวิตเกิดขึ้นนะครับ พลังชีวิตของท่านกำลังจะกลับมาฟังคลิปนี้ ขอให้ท่านสมหวังดังใจหมาย ประสบความสำเร็จ